ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมา พามาดูนะครับ วัวที่เป็นโรคลำปีสกินนะครับ ตัวนี้เป็นวัวของที่บ้านนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ยังไม่เป็นนะครับ แต่พอตอนนี้เป็นแล้วรักษาได้ประมาณสัก 2 อาทิตย์นะครับ น่าจะประมาณสัก 2 อาทิตย์ แต่การรักษาจริงๆนะครับ ใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม ก็มีตุ่มที่มันแห้งนะครับ มันแตกก็มีนะครับ เดี๋ยวจะเห็นนะครับดำๆนะครับ เริ่มแห้ง ก็จะมีตุ่มที่ขึ้นที่ยังบวมๆอยู่ก็มีนะครับ แต่ว่า ไม่เยอะมาก แล้วก็ ตรงนี้ก็ไม่บวมแล้วนะครับ เริ่มแห้งแล้วนะครับ ก็มีตุ่มขึ้นมาแต่ตรงนี้มีอยู่3ตัว 2 ตัวนี้ไม่เป็นนะครับ นี่ก็ไม่เป็น นี่ก็ท้องไม่เป็น เป็นตัวเดียวนะครับในคอก ก่อนหน้าที่จะรักษานะครับ พอรู้ว่าแถวๆนี้มันเริ่มเป็นนะครับ ผมก็ มาให้ยาบำรุงนะครับ กับยาถ่ายพยาธินะครับ ไอเวอร์เมกนะครับ แล้วก็พวกยาบำรุงนะครับ ให้ตัวละเข็มนะครับ พอมาผ่านมาสักประมาณเกือบอาทิตย์ น่าจะอาทิตย์หนึ่งตีไปอาทิตย์หนึ่งก็ตัวนี้เริ่มเป็นนะครับ เริ่มเป็นก็เริ่มมีตุ่มขึ้นนะครับ ก็ ให้ยา ผมให้ยา ฟูนิกซินนะครับ ซึ่งเป็นยาลดไข้นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีไข้นะครับ ผมให้ แล้วก็ให้พวกเพนิซิลลินนะครับ ให้ยาฆ่าเชื้อ ร่วมด้วยนะครับ ก็ให้ตามน้ำหนักนะครับ ผมให้ ติดต่อกัน3วันนะครับ แต่ว่าตัวเพนิซิลลินเนี่ย ผมพอดีใช้ตัวที่เป็น LA นะครับ มัน ได้ประมาณ3วันนะครับ ผมก็เลยใช้เข็มหนึ่งแล้วก็แต่ว่ายาลดไข้จะให้ทุกวันนะครับ มันจะอยู่ได้ประมาณ24ชั่วโมงนะครับ ก็ให้มาติดต่อกัน3วัน แล้วก็เว้นนะครับ เว้นรอดูอาการนะครับ ว่ามีไข้ไหมอะไรพวกนี้นะครับ สรุปว่าก็ยังมีไข้อยู่ ก็เลยเว้นไปประมาณอีก2วันนะครับ ผมก็เลยให้ยาต่อนะครับ ให้ยาต่ออีก2เข็มนะครับ2วัน แล้วก็ อาการเริ่มดีขึ้นนะครับ ไม่มีไข้นะครับ ก็เลยหยุดยานะครับ ตอนนี้หยุดมาแล้ว หยุดเลยนะครับ ไม่ได้ให้ยาเพิ่มนะครับ ไม่ได้ให้ยาแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีแบบว่า มีตุ่มมีอะไรอยู่นะครับ แต่ดูวัวแล้วก็ยังไม่มีไข้นะครับ ก็กินหญ้าได้ปกตินะครับ กินหญ้ากินน้ำได้นะครับ ก็เสริมด้วยพวก พวกแร่ธาตุนะครับ พวกแร่ธาตุก้อนบ้างนะครับ แล้วก็ ให้พวก วิตามินนะครับ วิตามิน ที่ผสมกับพวกพรีมิกนะครับ ที่ผสมกับ อาหารนะครับ ให้กินนะครับ ก็นะครับ สภาพก็ตามที่เห็นนะครับ เริ่มแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาพวก ยาม่วงนะครับ ยาม่วงมาทานะครับ ตรงไหนที่เป็นแผลที่ กลัวมันจะติดเชื้อนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ให้แค่นี้นะครับ รักษาประมาณนี้เลยนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับตัววัวด้วยนะครับ เพราะ บางตัวนี่อาจจะให้แค่นี้อาจจะ ไม่พอนะครับ อาจจะเอาไม่อยู่นะครับ มันขึ้นอยู่กับภูมินะครับ ขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของวัวของแต่ละตัวนะครับ แต่ว่า หลักๆที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้ยาไม่เยอะนะครับ ก็สังเกตอาการเอานะครับ จะใช้ยาเท่าที่จำเป็นนะครับ ไม่ใช้เยอะนะครับ เพราะมันจะมีผลต่อตับต่อไตอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่ายาอย่างพวกฟูนิกซินก็บางทีมันก็จะมีผลเกี่ยวกับ พวกกระเพาะอาจจะทำให้พวกกระเพาะมัน มีเลือดออกนะครับ ในกระเพาะอะไรพวกนี้ครับ ก็ต้องระวังนะครับ หลักๆก็จะเน้นในเรื่องของสร้างภูมินะครับ ให้วัวเขาสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ มาต้านเชื้อไวรัสเองนะครับ เพราะว่าเชื้อไวรัสมันไม่มียารักษานะครับ ก็แค่ดูตามอาการนะครับ ประคองอาการให้เขาไม่มีไข้ นะครับ ก็ ถือว่าดีละครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ โอเคครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับ การรักษาโรคลำปีสกินนะครับ ก็มีหลายๆคนนะครับ ก็ยังให้ยา พารายาอะไรพวกนี้ครับ ยาแก้แพ้ที่เป็นยาคนนะครับ ยาเขียวยาอะไรพวกนี้นะครับ ยาพวกเพนิซิลลินที่เป็นยาคนนะครับ กรอกนะครับ อันนี้ผมก็ คือส่วนตัวผมไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้ทำนะครับ เพราะว่า ยาคนมันก็ต้องใช้กับคนใช่ไหมครับ ยาวัวมันก็ต้องใช้กับวัว เขา ทำมาเพื่อ สำหรับ ร่างกายสัตว์แต่ละชนิดมันจะไม่เท่ากันนะครับ รวมทั้งปริมาณยานะครับ ปริมาณยามันก็จะไม่เท่ากันนะครับ ใช้ยาของสัตว์มันจะง่ายกว่านะครับ เราแค่ ให้ตามน้ำหนักนะครับ ก็ดูน้ำหนักเอานะครับ ว่าน้ำหนักประมาณเท่านี้ใช้ยาประมาณเท่านี้นะครับ มันจะปลอดภัยกว่านะครับ ซึ่งยาคนเราไม่รู้นะครับ ว่าปริมาณยาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะลำบากนะครับ บางทีเราใช้ยาเกินขนาดนะครับ มันก็จะมีผลต่อวัวนะครับ โอเคครับ ก็ยังไงก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ